อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคู่กัน
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เพราะว่าได้กลับมา on stage แล้วแล้วก็ต้องมามีโชว์เต้นด้วยครับ
อา
ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาซ้อมอาจจะไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เป็นอีเวนต์จริงจังหลังจากโควิดเลย
ใช่ที่กลับมาครับผมครั้งแรกเลยครับ
ซ้อมด้วยกันนานไหมคะโชว์นี้
โอ้ย
ประมาณช่วง ช่วง
ช่วงบ่ายวันเนี้ย
เที่ยงเที่ยงถึงบ่าย ก่อน ก่อน ก่อนโชว์นะครับ
ช่วงเดียวเหรอ
ใช่
ครับผม
ทำได้ดีไหมคะเมื่อกี้ทำออกมาได้
ก็ ก็มีผิดนิดนิดหน่อย
เออไม่รู้ตัวเอง
ทำไมเหมือนขยี้จังเลยครับ
ผิดนิดหน่อยครับ
เป็นไงครับบรรยากาศล้างราจากการออกอีเวนต์ไปนานความรู้สึกของเรา
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
เพราะว่าวันนี้ก็มีแบบผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ต้องแบบ ต้องเต้นอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ยากด้วยครับ
อ่าใช่
เออ
จริงๆช่วงนี้สองคนไม่ได้เจอกันนานนี่ฮะหรือว่าเพราะว่าต่างคนต่างต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ครับผมช่วงนี้ก็จะมีคิวถ่ายช่วงประมาณพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ครับ
ก็แล้วแต่เป็น week ครับผม
อืมอย่างตอนนี้งานคู่เป็นยังไงบ้างครับผมที่ติดต่อเข้ามาหลัง
หลัง
ให้เปิดรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็จะมีพวกยังมีพวก live อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องงานอื่นเราก็ไม่ค่อยแน่ใจต้องถามผู้จัดการครับผม
ใช่ครับ ครับ
อืม
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะคือก่อนหน้าเนี้ยมันมีมันมีคนเขียนแฉเรื่องแบบพฤติกรรมของพระเอกซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
เออ
อืม
เราพอจะได้อ่านบ้างไหมว่าแบบมีการแบบแยกห้องแต่งตัวกันมีทะเลาะกันอะไรแบบนี้ในกอง
อ๋อ ได้อ่านมาเหมือนกันครับผม
มีการเชื่อมโยงมาถึงคู่เรา
เออ
ว่าเป็นคู่เราเนาะ
คิดว่าไงครับ
ยังไง ยังไงดี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แล้วแต่
เอา
เอ้า
อ้าวเอายังไงก็ลูก
ไม่ไม่แล้วสถานการณ์ในกองมันเป็นยังไงตอนที่ไปถ่ายซีรีส์กัน
เออเป็นไงบ้าง
ก็
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ก็ปกตินะครับผม
ครับ
อืม
อืม
ก็คือถ่านไทยเนี่ยช่วงนี้จะเป็นถ่ายโลคอนโดบ่อยๆครับผมก็จะแบบเอาจริงคือเข้าซีนกับทุกซีน
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแบบทำอะไรเท่าไหร่ก็คือเหมือน
เออ
ใช่
เวลาพอพอเราเสร็จหนึ่งซีนปุ๊บเราก็ต้องเข้าห้องมาแต่งตัวเพื่อแต่งตัวอันใหม่ปุ๊บแล้วก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมาอ่านบทเลย
เออ
แล้วก็ทำอารมณ์พี่เมย์เขาก็จะมาบีบตอนนั้นเลยครับ
อ่า
ว่าแบบเอ้ยต้องแบบทานไทยเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออ
มีการแยกห้องแต่งหน้ากันจริงไหมคะ
อ่า
โอ้โหห้องเล็กก็ตึง
อ่า
แล้วช่างมีคู่เดียวจะแยกห้องยังไงทุกคน
<chuckles>
อ่า
ก็คือยังยังอยู่ยังแต่งหน้าด้วยกันยังกิน
กับ
อ๋อใช่ครับผม
ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
กับก็
โหแต่เรื่องกินข้าวนี่อาจจะมีบางครั้งที่แยกกัน
อ่า
เพราะว่าบางทีแบบเหมือนน้องกัฟถ่ายอยู่แล้วผมพักก่อนผมก็ไปพักหรือว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยน้องพักน้องกัฟพักก่อนก็ไปกินข้าวเพราะมันหิว
อ่า
อย่างพอ
แสดงว่าก็ก็ยังรักกันดีอยู่
ครับ
happy ครับผม
งงมาเพราะข่าวมาเขียนแบบว่าเส้นละเอียดเหมือนเป็นคนในกองเลยอ่ะ
โยงมาหาเราเลย
อืม
อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันกองไหน
อืม
<chuckles>
กับงงมะเขาเขียนเส้นละเอียดเลย
ก็ก็งงครับ เพราะว่ามันก็ เราก็เหมือนเดิมด้วยครับ
เออ
อย่าง
อืม
มีคนมาถามบ้างไหมคะว่าเป็นเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราสอง
โอ้ยมีมีทักมาทักมาเยอะเหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่าเอามันไม่ใช่เราแล้วทำไงอ่ะ
คนใกล้ตัว
อืมอย่างอย่างเส้นเรื่องเนี่ยพอมันโยงมาที่คู่เราใช่ไหมฮะแล้วคนก็จะมองว่าอย่างเขาเขาเรียกว่าตัวพระเอกเนาะที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยอย่างตัวมิวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรเงี้ยสำหรับเรา
อืม อืมครับผม ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่กับเรื่องนี้ เพราะว่าเอาจริงๆช่วงเนี้ยงานมันค่อนข้างจะ tight แบบ tight มากๆทั้งเรื่องเรียนด้วยแล้วก็เรื่องงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็มีเรื่องงานเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วยครับมันทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาไปคิดกับเรื่องนั้นเยอะ
จ้ะ มันดูทำให้เรากดดันเลยไม่ถึงกับกดดันเลยในการพับไม่ไม่กระทบอะไรเราเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เออพี่กัฟนะคะ
ของผม
ข่าวที่มันเยอะเชื่อมโยงมาถึงเราเนาะ
ของผมไม่ค่อยจะโดนแบบทักมาถามอะไรเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าในตัวเนื้อข่าวเขาระบุว่าเป็นพระเอก ตัวเราก็เลยแบบไม่ค่อยอะไร
นางเอก
ไม่ค่อยได้
นางเอก
ก็เลย
ยุ่ง ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไร
นางเอกนางเอก
เลยลอยเลยลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้ ใช่ ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ใส่ใจ
เออ
อืมครับผม
ด้วยครับ
หลังๆเริ่มมีคนแบบว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยลงคู่กันไม่ค่อยแบบมี
เออ
moment หวานๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
คนเริ่มจับ
อืม
อืม
แล้วว่าเออเราอาจจะมีปัญหากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมตรงนี้ด้วย
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามในซีรีส์
เออ
เพราะว่ามันจะมีซีนที่แบบเด็ดๆเยอะมากก็จะ
ใช่
อืมขายของ
มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ไงเราก็เลยแบบ
ไม่กุ๊กกิ๊ก ไม่กุ๊กกิ๊ก
อ่
กุ๊กกิ๊กออก
ในซีรีส์ไม่กุ๊กกิ๊กบอก
า ยังไง
แหม
เลย
ยังไงฮะ
ก็ตัวเองไม่ได้ทำอะไรนี่
บอกเลยว่า
เอาตัวเองไม่ทำ
ตัวเองแล้วเรียกว่า
แซบครับไม่
ซีรีส์
ตัวเอง
กุ๊กกิ๊ก
สิบแปดบวกนะ
อะไรนะครับกุ๊กกิ๊กจะตาย
แน่นอน
เออ
<laughs>
อย่างตัวเราเรามองว่าทุกวันนี้เราพยายามห่างกันมากขึ้นไหมอะคะมีความห่างกันมากขึ้นบ้างไหม
พยายามเลย อะไรนะครับ
ตัวเราห่างกันเองไหม
ตัวตัวเรา
อ๋อห่างห่างกันเองไหมเหรอผมรู้สึกว่าเหมือนแต่ละคนน่ะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นครับแล้วก็เราเราสองคนเขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนเป็นเป็นคู่ที่อาจจะต้องไม่ต้องทำความเข้าใจกันเยอะแล้วเพราะว่าเหมือนเราผ่านอะไรกันมาด้วยเยอะทำให้แบบเรื่องการทำงานเนี้ยเราคุยกันนิดเดียวรู้เรื่องแล้ว
ใช่
รู้สึกไง
ปรับตัว
กลัวกลัวปัญหามันจะบานปลายไปไกลไหม
บ้างที่
บานปลายยังไม่รู้มันบานปลายยังไงอะ
เหมือน เหมือนว่าคุณเขาไม่เชื่อแล้วเขาหาว่าคู่เรามีปัญหาแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือนี่แล้วแต่เขาคิดเลยเพราะว่าผมก็คงบังคับใครไม่ได้ว่าเวลาจะคิดยังไง
ถ้าพูดถึงดาราซีรีส์ก็เราก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่มีดราม่าเกิดขึ้นบ่อยตรงนี้อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
อย่าบอกว่าชินแล้วครับ
รับมือกับมันยังไงคะแบบทั้งสองคนเลย
<laughs> รับมือ
อยาก อยากให้เสพข่าวแบบมีสติมากกว่าครับ
การรับมือ อืมครับผม
อืม
ก็ส่วนวิธีการรับมือของผมว่าทั้งผมและกัฟเนี่ยรู้สึกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
แล้วก็เรื่องเรื่องข่าวดราม่าเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราเอามาเก็บมาคิดแล้วมาเครียดเองอะมันอาจจะแบบกระทบต่อเราด้วยกระทบต่อแฟนคลับคนรอบข้างเราที่รักเราเรารู้สึกว่าเรา let it go ไปแล้วก็เราแบบ keep on กับการแบบการทำงานดีกว่าครับผม
แต่แต่ข่าวข่าวมันโยงไปไกลเหมือนว่าเราสองคนไม่มีปัญหากันหรอกแต่คนใกล้ตัวทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อยาก เช่นคนดูแลคนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้
เอออะไรประมาณเนี้ย
อืม
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เราเราเราซีเรียสกังวลไหมฮะถ้าข่าวมันโยงไปไกลแล้วว่านอกจากตัวเราสองคนแล้วยังเป็นคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยยังไงนะครับขอมา
อ่ะ
ขอมาอีกรอบนึงอะไรนะ
หมายถึงว่าเราเราซีเรียสเรากังวลไหมฮะว่าข่าวมันข่าวมันไม่ใช่เพราะเราสองคนแล้วมันโยงไปยังคนรอบข้างเราแล้วว่าเป็นตัวที่ทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซีเรียส อืมอันนี้ผมผมรู้สึกว่า ไอไอเรื่องพวกเนี้ยเรา <laughs> มันเหมือนขิงหรือเปล่า
ทำไม
มันเหมือนเหมือนพอเรามีคนจับตามองเยอะขึ้น
อืม
ทำให้มีคนวิพากษ์มีคนที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้เยอะมากขึ้นครับ เราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้หรอก พระพุทธเจ้ายังบอกเลยห้ามคนนินทาไม่ได้ อืม ใช่
สาธุ
สาธุ แต่ก็ไม่รู้จะทำไง
อ่ะอัปเดตซีรีส์จ้ะเหลือสองนาทีจ้ะหมดเวลาแล้วจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ทำ
เขาจะหมดเวลาแล้วจ้ะ
แต่ก็ยืนยันนะว่าเรา
เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว
ยืนยันนะว่าเราไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่ยืนยันว่าเรา
ยืนยัน
love love กันเหมือนเดิม
ผมผมพูดเยอะอีกแล้ว
พูดอีกสักทีว่าว่ารักกันอยู่
เดิม
ไม่
เหมือนเดิม
เออ
แตกคอ
รักกัน
เหมือนเดิมครับปกติครับผม
อ่า
รักกันใช่ไหมครับ
รักครับผม
หยิกขารักกันใช่ไหมครับ
ไม่ทะเลาะ ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
อ่ะ
ซีรีส์
อ่ะซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ตอนนี้แม่เห็นบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ไปถึงไหนแล้วใกล้จะได้ดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ไม่ใกล้แล้ว <laughs> ตอนนี้ประมาณถ่ายได้ประมาณครึ่งครึ่งทางแล้ว
เหมือนประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งครับผม
เฮ้ยทำไมครึ่งนึงเอาเบิ้ม
มีอุปสรรค
ใช่
บอกจะ
อะไรไหมคะในต้องถ่ายในยุคโควิดแบบนี้อะไรเงี้ยมีอุปสรรคหรือว่ายังไงบ้าง
ไปเดือน ต้องบอก
อื
หรือว่ามันลื่นๆปกติ
ม
ก็ก็จะมีการที่เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในการแตะต้องตัวกันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดให้มันมากขึ้นครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เรื่องโควิดเรื่องโควิด
เออ
เราต้องแบบใช้เจลล้างมือมากขึ้นอะไร
อ่า
เออ
พวกนี้ครับ
love scene ทำยังไงล่ะคะ
แต่อีเหรอ
ข้อยกเว้น
ต้องเว้นระยะยังไงหรือมันมันเว้นได้ไหมหรือมันยังไงคะ
<laughs> ก็ชื่อก็บอก love scene
เราจะไม่โดนจับใช่ไหม ก็รอติดตาม
แสดงว่า love scene นี้ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับแซบครับ
หนักหนักกว่าเดิม
แสดงว่ามันดุดันกว่าซีซั่นแรก
หนักกว่าซีซั่นแรก
ปวดหัว
แค่เจ็ดปีผ่านไป
มันมันโตขึ้นอ่ะเนาะ
อะไรมันก็โตขึ้นใช่ไหม
อันนั้นก็สุด
อะไรโตครับ
หมายถึงว่าเอานิสัยชีวิต
อ๋อ
ใช่นิสัยใจคอก็จะโตขึ้น
ใช่
เออ
แล้วก็อาจจะมีแบบ ที่อื่น
อะไรอ่ะ
เสื้อใส่เสื้อ
ใช่ครับรอติดตามแล้วกันครับ
ในความใน
ครับ
part ดราม่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเจ็ดปีผ่านไป
part ดราม่านี่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจะเป็นดราม่าแบบที่ตัวละครจะมีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นครับผม
ดราม่าแบบผู้ใหญ่
ใช่จะมีแบบมีโลมี logic ที่อาจจะต่างจากเดิมมันต้องรอติดตามดูว่าไอ้ปมดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
นะครับ
ตัวยืนยืน
ยืน
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ